สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากผมก็ห่างหายไปโดนเนาะ บ่ได้ แจ้งการทำงานของ ทางร้านทางหยังให้ทราบคือมันยากเลยครับพี่น้องก็แล่นพุ่นแล่นพี่หลายอย่างครับเนาะ สำหรับมันพี่น้องผู้เพิ่น ได้จองลงคิวไว้บ่มีปัญหานะครับเด้อท่านอยู่ดอก จังไดก็ท่าน เพราะว่าสาขาอุบลก็เริ่มเร่งงานแล้วพี่น้องเร่ง ให้ท่านละ ให้ท่านเหมือนทุกเจ้านะครับ ที่ผมรับมัน มาจำจองไว้นะครับเด้อจาก มันก็อยู่ประมาณ10กว่าเจ้านะครับ ประมาณ10เจ้าเนี่ย10เจ้าถึง12เจ้านี่แหละครับ ผมก็ปิดรับแล้วยันบ่ท่านยันส่งงานให้ พ่อแม่พี่น้องบ่ท่านเนาะ นี่ก็ขึ้นโค้ง ไปก็ประมาณ 30% แล้วล่ะครับ พี่น้อง ก็ ทีมสร้างก็เอาเข้ามาอีก ซอยกันระดมทุนซอยกันแล้วบัดนี้ ญาติจากไอ้ เพิ่นมา ซาเล้งเพิ่นแบ่งจากทางซาเล้งมาหน่อยนึง มาซอยกันอีกจักหน่อย ก็อยากให้มันทันก็ประมาณ ต้นเดือนหน้าคือสิได้ส่งตามกำหนดแหละครับพี่น้องเนาะ ท่านนี่ดอกแค่ไหนกับท่านทุกเจ้าแหละครับ อันนี้สาขาอุบลนะครับเด้อ อยู่ แวงไงก็เล่นคือกันถ้าพุ่นก็ได้ก็เอาสร้างเขากันยันมอบงานส่งงานให้เพิ่นบ่ทัน ก็เลย ดึงสร้างจาก ซาเล้งเพิ่นมาซอย3-4คน ก็สิได้ให้มันทันครับพี่น้องผู้เพิ่นค่อยเนาะบางคนก็ค่อยโดนก็ขอโทษขออภัยครับก็เร่งเต็มที่อยู่พี่น้องเนาะ อยากให้มันงานสำเร็จ บางครั้งมันก็มีอุปสรรคแน่ ช่วงนี้ก็แล่นไปหาอะไรแน่ก็ยากแน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ขึ้นครบแล้วล่ะพี่น้องอยู่พุ่นก็ สาขาแว้งไงพุ่นเพิ่นก็ขึ้น อยู่พุ่นก็5 คัน อยู่พุ่น6 คันครับขึ้นอยู่พุ่นขึ้นหมดแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ อยู่นี่ก็ขึ้นอยู่ ประมาณ7 คัน ที่เขาที่ขึ้นอยู่นี่เนาะ มื้ออื่นก็คงสิขึ้นครบพี่น้อง ขึ้นอยู่7 คัน อยู่นี่ ก็คงสิทันอยู่ดอกพี่น้องบ่ต้องตกใจนะครับเด้อจังไดก็ได้บ่ได้ไอ้ รายงานการทำงานให้ทราบมันยากแล้วก็ วันเวลาก็บ่พอ มื้อนี้ก็จงค่อยมี เวลาแน่ กับเฮ็ดงานไปนำแน่ก็ฝนก็เริ่มสิตก น้ำก็ท่วมแล่นเข้าเมืองก็ อ้อมหลายกิโลอยู่ต้องค่อยเข้าในเมืองได้รู้สึกว่าท่วมหลายครับเมืองอุบลเฮาปีนี้เนาะครับเนาะ เห็นใจทุกกรรมทุกฝ่ายแหละครับ มันอุปสรรคมันก็มี การเฮ็ดงานเฮาก็เดินไปช้าๆแหน่หน่อยนึง อะไรก็บ่ค่อยเข้ามาตามเป้า สั่งแล้วก็ช้าแหน่ มันก็เลยเวลาการทำงานยืดไปอีกหน่อยนึงพี่น้อง จั่งใดก็ได้อยู่ดอก โอเคแล้วดอก คงสิมอบงานทันอยู่ดอกครับ มันว่าเพชรไอ้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเฮาปีนี้เนาะครับเนาะ เอาจั่งใดก็โปรดติดตามต่อๆไปเด้อครับเด้อ จั่งใดก็คลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เวลาหน่อยเหลือเกิน